สวัสดีครับผมแอดมินตั้มนะครับกลุ่ม Shooting Slingshot นะครับผม วันนี้ผมจะมา test ง่ามของลุงเขตนะฮะ ของพี่เขตแล้วเนี่ยแหละฮะของพี่เขต ที่ฉายาลุงเขตแล้วนะ เขาให้ง่ามตัวนี้แอดมินมา ตัวนี้แอดมินจะมา test กับ นะครับ เห็นไหมฮะก็คือเป็นก้อนดินเหนียว นะครับผม จะมา test กับ ลูกกระสุน ตัวนี้ฮะ ตัวนี้จะแปดมิลทั้งคู่นะ แปดมิลทั้งคู่ เดี๋ยวจะมาวัดก่อน
ถ้าขายได้ก็ขายขนมเนี่ย
ความหนา ความหนาของดินนะ
ก็ ก็ที่นี่แต่วันนี้
นี่นะครับ
ถ้าเขาจะแนะนำ
เดี๋ยวพี่จะเห็นกันหรือเปล่า
คนอื่นเขาจะได้ไปที่ว่าให้เขา
นะฮะ ความหนาอยู่ที่สามสิบหกนะสามสิบหกมิล
ไปไม่ได้
ประมาณสี่สิบครับ
เราอยู่ที่บ้าน
สามสิบสี่
ที่เอาใจใส่
สามสิบหกประมาณเนี้ยสามสิบหกมิล นะฮะจะยิงด้วย ลูกหินนะฮะแล้วก็ลูกเหล็กแปดมิล แปดมิลทั้งคู่นะครับผม แปดมิลนะก็คือ พื้นที่จะค่อนข้างจะคับแคบหน่อย เดี๋ยวผมจะยิงด้วยลูกเหล็กแปดมิลก่อนนะ ลูกเหล็กแปดมิลโดยที่เปิดพัดลมไว้นะฮะให้มันโต้โต้กับลมนะฮะ นี่ฮะการเข้าของลูกเหล็กแปดมิล นะฮะรูออกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เข้าแบบนี้ออกแบบนี้ นะครับผมจำไว้นะฮะรูนี้คือลูกเหล็กแปดมิล อันนี้แบบช็อตต่อช็อตนะครับผม อันนี้คือลูกหินนะฮะลูกหิน แปดมิลเหมือนกัน คือแรงแรงอ่าถ้าผมจำไม่ผิดคือลูกเหล็กเนี่ย แรงปะทะจะอยู่ที่ สิบหกนะฮะแต่ตัวนี้แรงปะทะจะน้อยกว่าเพราะว่า ลูกเหล็กหนักอยู่ประมาณสองกรัมตัวนี้จะหนักอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับผม ก็มาดูที่รูนะฮะ นะครับผมความแตกต่าง จะเห็นแตกต่างไหมครับความแตกต่างอันนี้คือลูกเหล็กอันนี้คือลูกหิน นะฮะ ลูกเหล็กและลูกหินนะครับผมลูกหินจะออกเป็นควงก่อนนะฮะ โอเคก็คือการทำลายล้างพอๆกัน นะครับผมก็คือแทบจะไม่แตกต่างจากลูกเหล็กเลย นะฮะแต่ทีนี้ ผมจะมายิงลูก หินสิบสอง สิบสองมิล คือตัวนี้นะครับลูกหินสิบสองมิล จะซ้ำรูเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวมาคุยกัน ก็คือนี่คือลูกหินสิบสองมิล นะฮะ ก็คือ เราจะพูดไงดีอะ เดี๋ยวชมหนังติ๊กฝาเขตก่อน สวยงาม รุนแรงอ่า ตัวนี้คือลูกเหล็กแปดมิลนะครับผม มันจะกว้างกว่า นะฮะ นะครับผม วัดรูเข้าของลูกเหล็กนะฮะ สิบสี่จุดเก้า นะฮะแปดมิล สิบสี่จุดเก้า แล้วรูออกนะครับผม อยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดสาม สิบแปดจุดสาม นะครับผม แล้ว แล้วลูกหินนะฮะ ลูกหินก็คือน้ำหนักมันต่างกันนะครับผมแต่ความเขาเรียกว่าอะไรเอาความทำลายล้างมันแทบไม่ต่างกัน อันนี้คือลูกหิน อันนี้คือลูกเหล็กนะฮะ สิบเจ็ด ประมาณ เจ็ดจุดสี่ นะครับผม อันนี้คือ คือลูกหิน ประมาณ สิบแปดนะฮะ จะได้อยู่ประมาณสิบแปด นะครับผม แล้วรูออก ผมว่าเปื้อนมือจริงเลย รูออกของลูกเหล็กนะฮะจะอยู่ที่ สิบแปดจุดหก นะฮะประมาณนี้ แต่รูออกของลูกหินนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสาม ประมาณนี้นะ สิบสี่จุดสาม อันนี้คือลูกหินสิบสองมิลที่แอดมินบอกว่าของสายล่านะฮะ สายล่าสายล่า สิบสองมิลนะฮะแต่รูเข้าอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสาม นะฮะ ประมาณ ประมาณยี่สิบสามประมาณนี้ ไม่ถนัดไม่ถนัด ประมาณนี้ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับผม ดูรูออกของเขา รูออกประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ชัดเจนนะครับแตกต่างนะฮะ ลูกเหล็กแปดมิลนะครับผม ลูกหินแปดมิลนะฮะ แล้วก็นี่คือลูกหินสิบสองมิล เลยขอไฟฉายพ่อหน่อย หน้าบ้านสักครู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างของรูแผล รูแผลข้างใน อ่ารูแผลข้างในนะครับ ไม่รู้พี่จะเห็นกันหรือเปล่า อ่าถ้าเป็นลูกลูกเหล็กค่อนข้างจะเรียบเข้าไปนะ แต่เป็นลูกหิน ค่อนข้างที่จะคว้านเป็นเกลียวนะครับผมตัวนี้จะเห็นได้ชัดว่าเป็นเกลียวเข้าไป
ตัวน้องก็หน้าน้อง
เป็นเกลียวนะฮะเพราะว่า ถามว่าทำไมถึงเป็นเกลียว
คือน้องต้องไปเก้าสิบสิบเอ็ด ลุงจะได้เจอน้อง
ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ
วันสองสามวัน คือเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเติมลมรถเพราะลมรถมันออก
ถามว่าทำไมถึงเป็นเกลียว
ลมความ
ครับผมเดี๋ยวผมอธิบายก่อน
ไปก็ตลอด ไฟก็วันนั้น
ตัวเนี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ไปสัมผัส
ตัวเนี้ยคือลูกหินที่กลมนะครับผม
ดู
เราก็จะเห็นป่ะ ลูกหินที่กลมนะฮะ
อยู่
มันจะมี
ลุง
เหลี่ยมมุมของมันอยู่ นะฮะ ถ้ามันโต้กับลมนะฮะอย่างเงี้ยจะเห็นจะเห็นชัดจะมีเหลี่ยม เหลี่ยมนิดๆนะฮะแต่ถ้ามันโต้กับลมจะเป็น aerodynamic นะครับผมมันจะปั่นควงในตัวของมันเอง เพราะว่าคนโบราณนะฮะ เวลาเขาจะยิง ยางหนังสติ๊กไทยเนี่ย เขาจะบิดเกลียวเขาจะบิดบิดสายเป็นมันมันจะ เป็นกระบาดอย่างเงี้ยจะบิดเกลียว แต่หนังสติ๊กจีนจะไม่บิดเกลียวจะยืดตรงๆนะ แต่คนโบราณเขาจะบิดเกลียวข้อมือ ครับผมก็คือ กระจ่างนะฮะกระจ่างนะฮะสำหรับลูก ลูกเหล็กนะฮะที่มีต้นทุนที่สูงนะครับผมกับลูกหินที่มีต้นทุนที่ต่ำนะครับผม การทำไดล้าง พอๆกันครับผม รูพอๆกันแรงปะทะไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ก็ประมาณพอๆกัน เพราะว่ามันรูแปดมิลเหมือนกันน้ำหนักอาจจะไม่ไม่เกี่ยว ในตอนนี้นะฮะ เพราะว่า ใครยิงลูกเหล็กเนี่ยจะรู้เลยว่าระยะประมาณยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบเนี่ยเริ่มย้อยเพราะว่าน้ำหนักมันสองกรัม แต่ลูกหินเนี่ยยี่สิบเมตรจะไม่ย้อยเพราะว่า มันเบาน้ำหนักมัน ศูนย์จุดแปดห้า กรัมครับผม แต่ส่วนลูกหินนะครับผมมันจะหนักอยู่ที่ ประมาณ สองจุดเก้า สองจุดแปด ประมาณนี้ สองจุดแปด สองจุดเจ็ด ก็คือจะหนักกว่าลูกลูกเหล็ก เพราะด้วยตัวมันเองที่ว่ามันใหญ่แล้วก็มันหนักก็จะทำให้บาดแผลที่ กระแทกเข้าไป จะใหญ่กว่า ลูกชนิดอื่นๆนะครับผมมันจะเป็นเกลียวนะฮะ ปั่นนะฮะ ทำให้หลังมันกระจุยออกมานะฮะ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ